สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามชมผ่าน Facebook Live ของทั่วไทยนิวนะครับ ซึ่งขณะนี้นะฮะผมยืนไลฟ์สดกันอยู่บริเวณเกาะกลางถนนนะฮะต้องบอกก่อนว่าเลยนะครับราชภัฏเชียงรายมาประมาณ500 เมตรนะครับผมมาซุ่มอยู่บริเวณเกาะกลางถนน แล้วด้านหน้าผมเนี่ยนะฮะก็เป็นรถที่ใช้นำขบวนนะครับเป็นรถเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับของมูลนิธิต่างๆในจังหวัดเชียงราย ต้องบอกเลยว่าขบวนเนี่ยมีความยาวกว่า1 กิโลนะครับแล้วก็มีคนเดินติดตามกันนะครับประมาณ100 กว่าคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัครตลอดเส้นทางนะฮะจะสังเกตเห็นว่าประชาชนเนี่ยนะฮะโอ้โหนั่งรอกันต่อแถวเมื่อสักครู่นี้ผมขับรถไปนะฮะไปดูสถานที่จำวัด ซึ่งจะนิมนต์หลวงตาพักจำวัดที่วัดสักวันบ้านสันต้นเปานะฮะ จะบอกเลยว่าโอ้โหคนเยอะจริงๆนะฮะประชาชนเนี่ยตลอดเส้นทางเลยนะฮะและเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปนะฮะชมบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชม และนี่คือบรรยากาศสดๆครับ 14:14 น.ครับวัน ที่ 26 มีนาคม 2564 ครับท่านผู้ชม จะสังเกตเห็นว่าโอ้โหตลอดเส้นทางนะฮะระยะทางกว่า2 กิโลเนี่ยนะครับมีประชาชนเนี่ยมารอกันเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับไปหาหลวงตานะฮะ ใช้เวลา ประมาณสักน่าจะ5 นาทีน่าจะถึงเนาะโอ้โหแดดก็ร้อนมากนะแต่คนก็มานั่งรอกันนะฮะโอ้โห กันนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยนะฮะผมแจ้งไปแล้วนะครับก็พักจำวัดกันที่วัดสักวันบ้านสันต้นเปานะฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะหลงประเด็นว่าเอ๊ะจะไปวัดไหนกันหรือเปล่านะผมแจ้งไปแล้วก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายด้วยนะฮะ โอ้โหโทรศัพท์ร้อนมากเลยเดี๋ยวต้องถอดหมวกมาคุมกันหน่อยแล้วนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆโอ้โหนี่มีผ้าไตรด้วยฮะสวัสดีครับพี่ครับ สุดยอดจริงๆโหนะหาลูกสาวมาด้วยร้อนไหมเนี่ย รอกันนานหรือยังครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณน่าจะ300 เมตรเนาะพี่เนาะรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวอนุโมทนาบุญดีๆเลยผ้าไตรเนี่ยสุดยอดแล้วฮะมีผ้าไตรด้วย ด้านหน้าผมเนี่ยจะมีอาสาสมัครนะฮะโอ้โหถือไม้กวาดมาขวาดทางนะฮะไม่ให้มีหินมีกรวดมีแก้วนะครับ มาตำเท้าของหลวงตาบุญชื่น โอ้ผมก็เดินไม่ไหวแล้วอากาศร้อนเหลือเกินนะเดี๋ยวหลบกันอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยเจ้าที่อันนี้หน่วยไหนพูดกันหน่อย
สยามแม่จันครับผม
สยามที่ไหน
อำเภอแม่จันครับผม
อำเภอแม่จันโอ้โหมา2 กี่วันแล้วเนี่ยสยามแม่จันเนี่ย
3 วันแล้วครับ
3 วันแล้วนะโอ้สุดยอดขอบคุณมากนะฮะ นี่ก็เป็นสยามรวมใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาคอยตรงนี้เลยดีกว่านะหรือจะเดินไปดียังไงกัน แม่บรรยากาศนี่จะบอกเลยว่า ร้อนอบอ้าวจริงแต่คนก็ยัง สวัสดีครับพี่ คนก็ไม่หนีไปไหนนะโอ้ สุดยอดจริงๆนะฮะ พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนี่ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้เลยนะไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยและยิ่งนี่เข้าเขตอำเภอเมืองมานี่ต้องบอกเลยนะฮะว่า โอ้โหคนเยอะจริงๆนะจะบอกว่าเยอะกว่าอำเภออื่นเดี๋ยวจะไปเกทับอำเภออื่นเขาอีกนะเขาก็จะเกลียดแอดมินอีกนะครับสวัสดีครับพี่ มาจากไหนครับเนี่ย
จากบ้านดูเนี่ยค่ะ
อยู่บ้านดูโอ้โหมาไกลมากเลย หลวงตาอยู่ข้างหน้าแล้ว นะอ้าวฝากติดตามกันด้วยเพจทั่วไทยนิววันนี้สวัสดีครับพี่โอ้โหแฟนคลับอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจนะครับแสงธรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยอาสาสมัครเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็รถนี่ก็โอ้โหตามขบวนเนี่ยหลายคันวันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งโรงทานที่วัดสักวันรับประกันได้ว่าของนี่มีเป็นคันรถ10 ล้อแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็ไปอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวก็นำไปนะฮะเพื่อไปแจกโอ้โหต้องบอกว่าเยอะจริงๆสยามรวมใจนี่นะขับรถกันเนี่ยหมดน้ำมันกันเป็นทั้งถังเลยนะวันวันหนึ่งเนี่ยนะขนไม่รู้กี่เที่ยวนี่หน้ารถนี่เป็นยังไงฮะคุณฮาร์ด
อัดแน่นเลยครับ
ผ้าไตเต็มแน่นไปหมดเลยจ้ะเดี๋ยวมาดูหลังรถกันหน่อยหลังรถเป็นยังไงบ้างฮะคุณฝนครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ยุ่งมาก
ของเยอะถ่ายไปกี่ลำแล้ววันนี้
หลายลำมาก
หลายลำแล้วเอานั่งโอ้โหนั่งเต็มรถเลยนะฮะคนนี้แหมอันนี้ก็ลูกเด็กเล็กแดงมาช่วยกันเต็มไปหมดเลยลูกใครกันบ้างเนี่ย แม่ชื่ออะไรแม่คนไหน
เจ้าของรถคันนั้นนะคะ
เจ้าของรถคันนี้ข้างหลังเนี่ยที่มาขนผ้าไตรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อคำ
แล้วพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อสอน
อาจจะไรไปล้อถูกไง <laughs> เสร็จแล้วพลาดแล้วเนี่ยอ้าวเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อนะฮะ โอ้โห กว่าจะถึงวัดสักวันนะฮะใช้เวลาประมาณ4 กิโลพี่น้อย4 กิโลวัดสักวัน ก็ประชาชนเนี่ย เยอะพอสมควรนะฮะ เยอะ ในกู้ภัยรู้ใช่ไหมไปวัดสักวันอ่ะ รู้แล้วโอเค ก็ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องใช้หมวกช่วยแล้วไม่งั้นเครื่องฮีทนะไม่ได้ไลฟ์สดกันแน่นอนนะครับต้องใช้หมวกปิดหน่อย ร้อนมาก
ยกของประเคนไว้ตรง
โอ้โห
ไม่ต้องก้มกราบนะครับหลวงตาผ่านก่อนนะครับค่อยกราบนะครับ
คนเยอะจริงๆ นะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่ก็เดินนะโอ้โหไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจริงๆนะต้องขอชื่นชมนะฮะ
โทรศัพท์เก็บก่อนนะครับ
นี่ครับฮะมาพูดโทรโข่งนั่นก็เช้ายันมืดเลยนะมาเช้านี้ก็มาแต่มืดเลยนะฮะคนนี้ ไหนลอง test หน่อยเด้ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
โอ้โหเสียงใสนะหน้าไปเป็นสายยันสัญญาสองนะคนนี้ <laughs>
ของที่ประเคนนะครับยกขึ้นมาตรงอกนะครับยังไม่ต้องก้มกราบนะครับรอหลวงตาผ่านก่อนนะครับค่อยกราบนะครับ
อ้าวใครเป็นเจ้าภาพโทรโข่งตัวนี้นี่ขอบคุณผ่านเพจอีกครั้งหนึ่งใช้กันนะโอ้โหคอแทบแตกเลยนะ ถ้าไม่ได้โทรโข่งนี่แย่เลย
ยกของประเคนไว้ตรงอกเลยนะครับ ยังไม่ต้องก้มกราบนะครับ
หลายคนนะฮะให้มาไม่ว่าเป็นคุณกสิดิต
หลวงตาผ่านก่อนนะครับค่อยกราบนะครับ
นะแล้วก็โอ้โหอีกหลายคนผมจำไม่ได้ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเอ่ยชื่อไม่หมดเดี๋ยวมาด่าเมียพ่อผมอีกนะ
น้ำถ้าเอามา 3แพ็คก็เอาซ้อนกันนะครับแล้วก็
โอ้โห
ครับอย่างนั้นนะครับ
ต้องบอกเลยว่า นะฮะ ความศรัทธานะครับแหมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย หรือว่าเคยเกิดแล้วผมเกิดไม่ทันก็ไม่รู้แต่ว่าที่ผมเกิดมาเนี่ยครึ่งชีวิตก็ยังไม่เคยเห็นนะคุณแม่เคยเห็นความศรัทธาขนาดนี้ไหม ไม่เคยนะ
รอทุกวันได้ยินเสียงทุกวัน
เนาะ โอ้ได้ยินเสียงทั่วไทยนิวนี่นะโอ้แอดมินเป็นไง ติดตามตลอดเลยเอาอนุโมทนาเลยพี่เร็วหลวงตามาแล้ว แม่มันน่าชื่นใจจริงๆนะฮะ
ยกของประเคนรอเลยนะครับไว้ตรงอกนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับหลวงตาผ่านก่อนนะครับค่อยกราบนะครับ
เอา เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าหน่อย โอ้เดิน
ปัจจัยนะครับไม่ต้องเอามาถวายนะครับหลวงตาไม่รับนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมอยู่นะฮะผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวรวมถึงเพจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะในจังหวัดเชียงรายที่แชร์กันไปสถานีทีวีต่างๆนะครับที่นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ แม่จะบอกว่ามิติใหม่แห่งศาสนาพุทธจริงๆนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับริมถนนพหลโยธินหรือว่าถนนหมายเลข1นะครับ โอ้โห ร้อนไหมครับเนี่ยร้อนไหมร้อนไหมครับร้อนไหม ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลยนะฮะโอ้โหอ่ะก็คงจะร้อนนะครับหน้ายังหงุดหงิดแล้วแต่อิ่มบุญนี่โอ้โหหนูน้อยคนสวย ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้ยไม่ยิ้มด้วยหรอกคนแปลกหน้าเขาบอกโอ้โห ไปแล้วฮะไปกันต่อฮะนี่ โอ้โห นะฮะท่านผู้ชม มากันแล้วนะฮะ อ้าวของไม่ต้องขายกันละทีนี้โจรเข้าไปในร้านเพียบแล้วเนี่ยปิดเลยครับโอ้ออกมาใส่นะฮะนำน้ำดื่มมาถวายหลวงตากันทั้งร้านเลยนะฮะโอ้ มาอ่ะเราอยู่กันทางเข้านะครับ วัดบ้านดูนะฮะอยู่ปากทางเข้าวัดบ้านดูแล้วนะฮะ โอ้ตลอดทางเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยแยกบ้านดูหรือว่าแยกบิ๊กซีใหม่เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ผมขับรถนะผ่านไป คนเนี่ยไม่มีที่ว่างเลย ต้องบอกเลยว่าใครปวดฉี่เนี่ยต้องอั้นกันไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าไม่รู้จะไปฉี่ตรงไหน คนเยอะจริงๆเนาะ โอ้โห
ใส่หมวกถอดหมวกเลยนะครับ ตอนหลวงตามาถอดหมวกเลยนะครับใครที่ใส่หมวกถอดหมวกเลยนะครับเด้อ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของทั่วไทยนิวนะครับรวมถึงสถานีทีวีต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะฮะ เราอยู่กันบริเวณถนนพหลโยธินนะครับหรือว่าถนนหลวงหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยเริ่มตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยไปจนถึงนู่นเลยสุดชายแดนเชียงรายแม่สายกันเลย และนี่อยู่เลยราชภัฏเชียงรายมาประมาณเกือบ1 กิโลนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นแยกไฟแดงบ้านดูหรือว่าเป็นแยกบิ๊กซีใหม่นะฮะ โอ้โหตลอดเส้นทางเนี่ยคนมานั่งรอกันฮะเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับมารอนานยังครับ
รอโอ้โห หนูมาตั้งแต่ก่อนเที่ยง
มาตั้งแต่ก่อนเที่ยงโอ้โหบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านดูค่ะทำงานในเมืองเรียกมา
บ้านดูทำงานในเมืองโอ้โหไกลมากเลยนะพี่อยู่บ้านดูตรงนี้ก็บ้านดู
ใช่อะกลับมาอีก
โอ้โห นี่หมดน้ำมันเป็นพันเลยมั้งเนี่ย หยอกกันนะฮะโอ้นี่มาแล้วเดี๋ยวเอาอะไรมาถวายหลวงตามั่ง
ได้น้ำค่ะได้น้ำ
มีน้ำแล้วมีอะไรอีก
ใจ
ใจแล้วมีอะไรให้ลูกศิษย์มั่ง โอ้คิดนานเลยงั้นผมอดกินแล้วถ้าพูดอย่างนี้จบเลย
กำลังใจ
นี่คนนี้
จ้องเลยนะครับเด้อ
ให้กำลังใจเมื่อวานนี้ไปเติมมันเนี่ยได้เอากำลังใจไปเติมเด็กปั๊มจะกระทืบทิ้งละ <laughs> แม่โอ้นี่มีดอกไม้ด้วยนะโอ้สวยมากเลย
มารอตั้งแต่10 โมงแล้ว
โอ้โหตั้งแต่10 โมงอ้าวเครื่องฮีทแล้วนะฮะสัญญาณอาจจะไม่ต่อเนื่องกันแล้วโอ้นี่ขนาดใช้หมวกนะมาปิดแดดนะ
จ้องก่อนตอนนี้หลวงตาใกล้จะถึงแล้วครับ
ฮีทไปแล้ว2 เครื่องเอา
ดอกนะครับดอกยังที่บอกครับหลวงตา
โอ้โห เอา เดี๋ยวดูว่าจะไลฟ์สดกันยาวได้ขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศสดๆครับ สำหรับท่านที่ติดตามผ่านทาง Facebook Live ก็คงยังได้ชมกันอยู่แต่ถ้าสถานีทีวีออนไลน์เมื่อสักครู่นี้หมดเวลาไปแล้วนะฮะ โอ้โหคนเยอะจริงๆนะฮะ เอาเดี๋ยวมาดูนี่น้องอาสาสมัครเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูหันหน้ามามองหน่อยกวาดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
กวาดตั้งแต่เช้าแล้วโอ้โหนี่กวาดนะฮะกุยทางไม่ให้มีเศษหินเศษกรวดเอาไหนกวาดให้ดูหน่อยแม่ โอ้โหเป็นภาพที่หาดูได้ยากทีวีช่องไหนมีไหมเนี่ยไม่มีนะมีแต่ทั่วไทยนิวอย่างเดียวนะ
จะเอาหน้า
โอ้โห
เอาถวายไปเป็นน้ำมนต์นะครับหลังจาก
นะฮะเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
เน้นต้นก่อนเจาะแล้วก็ถอดออกไป
มาเองโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ได้เลยนะครับหลังจากที่หลวงตาเป็นเมตตามาแล้ว
และนี่คือบรรยากาศสดๆครับ
เจาะได้นะครับเจาะแล้วก็เอาไปเป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวดแล้วแต่ครับ
แม่ไอเราจะใช้ร่มก็ไม่ได้ด้วยสิ แวบมาฮะเรามาเดินกันต่อนะครับ สวัสดีครับผม มาจากไหนครับเนี่ย
เชียงราย
อยู่ไกลไหม
ไก่เจ้า
ไม่ไกลเนาะอันนี้ถามจริงๆท้องหรือเปล่า
ไม่ท้องค่ะ
นึกว่าท้องเห็นใส่ชุดคลุม จะบอกว่าถ้าท้องนี่ขนของกลับกันไม่ไหวแล้วนะหลวงตาเห็นไม่ได้เลยนะ โอ้โห ใจเย็นนะครับจะมาแล้วครับใกล้จะถึงแล้วฮะแป๊บหนึ่งเหงื่อหยดกันแล้วผม โอ้โหเนี่ยนั่งกันเนาะแม่ลูกโอ้โห อันนี้ไปเรียนหรือเปล่าครับเนี่ย
วันนี้มันหยุดค่ะ
วันนี้วันหยุดอ้าววันนี้วันอะไรอ่ะ ทำไมหยุดอ่ะ อ๋อวันนี้วันหลวงตาบุญชื่นนะหยุดให้1 วัน <laughs> หยอกกันนะฮะโอ้โหลูกเด็กเล็กแดงก็เยอะแยะไปหมดนะวันนี้เป็นมิติใหม่แล้วนะไม่ใช่จะมีแต่คนแก่คนเฒ่านะมานั่งรอทำบุญนะครับหนุ่มสาวเด็กน้อยโอ้เยอะแยะมากมายฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วนี่ก็โอ้โหล่มสวยจริงๆทางเหนือเขาเรียกว่าอะไรจ้องใช่ไหมเนี่ย โอ้โหงามจริงๆเลยพี่หวัดดีจ้า นี่เขาเรียกอะไรจ้องใช่ไหม
เจ้าคนเหนือเจ้า
จ้องคนเหนือแล้วถ้าเกิดภาษากลางอ่ะ
ล่มจ้ะ
ล่มอันเท่าไหร่เนี่ย
อันละ120เจ้า
อันละ120 100ได้ไหมเดี๋ยวซื้อตรงนี้เลย เอามาถือไลฟ์สดกันเลยดีกว่าแม่สมเพศตัวเองใช้หมวกนะฮะแม่สวยจริงๆฮะอันนี้
ทำไมหมอกเหลือแค่นั้น
เหลือแค่นี้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้กินข้าว
อ๋อ
<laughs> อ่ะโอ้โห นี่ฮะเป็นไงร้อนไหมลูก ไม่ร้อนแน่สุดยอด เด็กบอกไม่ร้อนคนแก่บอกร้อนไม่ได้แล้วล่ะงั้นเดี๋ยวจะอายเด็ก โอ้ยาวไปผมร้อนไม่ได้แล้วนะฮะเด็กยังบอกไม่ร้อนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะทั่วไทยนิวเราก็นำเสนอนะฮะท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางผ่านทาง Facebook Live นะฮะหรือว่าจะเป็นเพจต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศสถานีทีวีต่างๆนะครับที่นำสัญญาณเราไปออกอากาศนะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศสดๆในวันนี้ ริมถนนเนี่ยยาวไปถึงแยกไฟแดงบ้านดูนะครับหรือว่าแยกไฟแดง บิ๊กซีใหม่ ไม่มีที่ว่างนะฮะใครปวดฉี่นี่อั้นกันไว้ก่อนเลยไม่รู้จะไปฉี่ตรงไหนแล้วนะฮะเพราะจะไปหลบหมกโคนเสาหรือว่าใต้สะพานลอยก็ไม่ได้คนเยอะจริงๆนะแม่วันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าอิ่มบุญจริงๆนะฮะสวัสดีครับผมวันนี้ไม่เรียนเหรอครับ
นะครับถ้าหลวงตาใกล้มาถึงนะครับ
เรียนไหม
เรียนค่ะวันนี้วันหยุดค่ะ
ไม่เรียน วันนี้วันหยุดเหรอ
วันนี้
วันอะไรอ่ะวันนี้
วันหยุดภาคเหนือเขาบอก
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้งงนะอ๋อน่าจะเป็นวันหลวงตาบุญชื่นหรือเปล่าเนาะหยุดให้1 วันเอ้าว่ากันไปนะฮะ เป็นวันบุญนะฮะโอ้เอาผมได้ล่มแล้วใต้สะพานลอย โอ้โหบรรยากาศนะฮะมองเนี่ยสุดลูกหูลูกตาจริงนะฮะ เดี๋ยวมานั่งคุยตรงนี้กันดีกว่ารูปหล่อฮะร้อนไหมครับ ร้อนไหมลูก ร้อนเด็กแก้มแดงแล้วเนี่ย
ที่ใส่หมวกถอดหมวกเลยนะครับถ้าหลวงตาใกล้
ร้อนตั้ง 11 โมงเลยเหรอ โอ้บ้านอยู่ไกลไหมครับเนี่ย บ้านป่าสักก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ แล้ววันนี้เอาอะไรมาถวายหลวงตาบุญชื่นมั่ง มีอะไรมั่งนม แล้วมีให้ลูกศิษย์สักกล่องไหม
ขยับไปด้านหลัง
มีไหมแบ่งให้ลูกศิษย์ก่อนกล่องได้ไหมก่อนถวายพระ
นะครับถ้าใส่หมวกถอดหมวกมันนะครับ
<laughs>
ถ้าดีการเดินขยับออกมา
หน้าตาอิ่มบุญจริงๆนะฮะแต่ละคนเนี่ย
ที่หลวงตาได้เหยียบนะครับ
โอ้โห
ครับถ้าเกียรออกไปหลวงตาจะเหยียบก็ได้นะครับพอไกลครับที่เขาต้องไปขยับ
ต้องดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ แต่ละคนนะครับทั้งนั่งทั้งยืนทั้งเดินนะครับ
นะครับให้หลวงตาได้เดินนะครับ
เดินกันมาแล้ว อีกประมาณ120 เมตรเนาะจะถึงจุดที่เราอยู่ผมแอบนั่งหลบร่มก่อนตรงนี้ไม่ไหวแล้วร้อน วัดสักวันครับ ครับวันนี้ก็นิมนต์หลวงตาบุญชื่นจำวัดที่วัดสักวันนะฮะ
ครับมีน้องๆเดินกวาดน้ำหน้านี่ครับเพื่อเศษหินเศษดินนะครับ
ก็เดี๋ยวก็เดินต่อพรุ่งนี้ครับ วันนี้พักจำวัดเลยครับ
หลวงตาจะเดินผ่านนะครับเพราะว่าท่านก็ได้ใส่รองเท้า
แล้วนี่คือบรรยากาศสดๆเอ้าผมเพิ่งเห็นเนี่ยโอ้สวัสดีครับฮัลโหล how are you โอ้
บาดเจ็บใจนะครับ
แม่ต่างชาติยังมาเลยความศรัทธา
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว
ออกมาข้างนอก
ที่ดอยหลวงกัน
โอ้ที่ดอยหลวงด้วยทำไมไม่เจอผมเจอผมไหม
ตาได้เดิน มาคิดมาต้อง
เจอเหรอโอ้สุดยอดเลย โอ้แล้วซื้ออะไรมาถวายหลวงปู่วันนี้ นี่เป็นไงฮะ แม่มันน่าชื่นใจไหมเนี่ยโอ้โหนี่ถ้าไม่เดินตากแดดมาไลฟ์สดเนี่ยไม่เห็นภาพเลยนะ แม่ กล้องวิดีโอไม่ได้เอามาด้วยงั้นถ่ายรูปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปที่วัดนะไปถ่ายรูปด้วยกันวัดสักวัน โอเค เดี๋ยวไปเซลฟี่หน่อยที่วัดสักวัน thank you โอ้สุดยอดฮะท่านผู้ชมฮะ แน่ เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามจริงหวัดดีครับคุณพี่รอนานยัง
นอนนานแล้วค่ะเต็มใจค่ะ
เต็มใจ
ค่ะ
เอาอะไรมาถวาย
น้ำค่ะ
น้ำดื่มนมด้วยแล้วไม่มีให้ลูกศิษย์บ้างเหรอ
อ๋อมีเดี๋ยว
คอจะแตกแล้วตอนนี้ นี่ทาครีมกันแดดหมดไป2 กระปุกแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ก็กินนะคะ
เดี๋ยวไปเจอที่วัดสักวันไปทำวัดเย็นด้วยกันเนาะ
ค่ะ
6 โมงกว่าๆก็ทำแล้ว6:30เนี่ยทำแล้วท่านสวดแล้ว เนาะไปรับบุญกันแล้วก็ไปฟังพระธรรมเทศนานะ วัดสักวันนะแม่นะ ใครบอกจะไปมั่งเดี๋ยวจำหน้าไว้ก่อนอ้าวเดี๋ยวจำหน้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดนี่นะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมไลฟ์สดถ้าไม่เห็นคน 3-4 คนนี้นะ <laughs> เราจะต้องต่อว่ากันเอาเองนะ <laughs> อ้าวเดินกันต่อฮะแม่ โอ้โหเยอะจริงๆ โอ้ สุดยอดนะฮะมาเจอสะดุดตรงดอกไม้โอ้โหพี่สวยมากเลยดอกไม้เนี่ย โอ้เดี๋ยวหันไปก่อนปั้งโอ้โห นานๆจะเจอนะดอกไม้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้เอามาถวายกันนะ ใช่ไหมลืมมาเนาะโอ้สุดยอดนะถวายดอกไม้
เก็บจ้องเลยนะครับหน้าจ้อง พบจ้องกันนะครับเดี๋ยวหลวงตาสายไปแล้วเดี๋ยวไปกลางจ้องใหม่นะครับ
ผม
หมวกเก็บเลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะสำหรับคนที่ติดตามผ่านทาง
หลวงตาจะไปเดิน ผ่าน หมวกนะครับ
Facebook Live ของทั่วไทยนิวก็ยังคงได้รับชมนะฮะบรรยากาศสดๆนี้อยู่ แต่ที่รับชมจากทางสถานีทีวีออนไลน์นะครับก็คงจะหมดเวลาไปแล้วนะครับก็ขอให้ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live กันไปก่อนนะฮะ วันนี้ทางทั่วไทยนิวเราก็เป็นสื่อกลางนะฮะวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเป็นการนำเสนอเรื่องราวนะครับ สื่อดีๆนะครับที่นำเสนอเรื่องราวของเหล่าชาวพุทธนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา มีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นนะครับมานั่งรอกันเป็นมิติใหม่แห่งวงการศาสนาซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อ้าวสวัสดีด้วยนะฮะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่ดูอยู่ทางบ้านนะฮะโอ้ทักทายกันมาผมก็ตาไม่ดีไม่ได้กินผักบุ้งมาหลายวันแล้วนะฮะ มองไม่ค่อยเห็นไม่รู้ใครเป็นใครเยอะไปหมด 3,000 กว่าคนโอ้โหตอบไม่ไหวจริงๆแล้วขอบคุณมากนะฮะอยากจะไปกราบแทบเท้านะฮะที่มารับชมกันแต่ก็คงกราบไม่ไหวหลายเท้าเหลือเกินนะฮะต้องขอบคุณผ่านทางนี้แล้วกัน โอ้โหบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมจะบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งฝากไว้ก่อนนะใครอย่านำปัจจัยมาถวายนะหลวงตาไม่รับปัจจัยนะฮะ บางคนเนี่ยไปทำบุญที่วัดแหม่ใส่ซองยัดมาเลยหนาปักเลยนะฮะเสียเสียเฮียเฮียทั้งหลายหลวงตาท่านไม่รับเงินนะต้องบอกก่อน แล้วก็ไม่ต้องฝากลูกศิษย์ทำบุญลูกศิษย์ก็รับบุญนะครับรับเงินไม่ได้ หลายคนก็จะมาฝากผมทำบุญผมก็รับไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะฮะแล้วก็ไม่มีใครรับได้ด้วยใครรับเงินก็ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นนะฮะ แต่ถ้าใครมีน้ำใจซื้อน้ำมาให้กินก็มาโอ้นี่โอ้ขอชื่นชมจริงๆเลยทั้งดอกไม้ทั้งผ้าอาบน้ำฝนเลยนะฮะได้บุญมากเลยนะฮะหลวงตาท่านก็จะเอาไปถวายพระที่วัดนะครับทุกวันถ้าท่านได้รับประเคนไปนะ